สวัสดีครับ ผมโอ๊ต Pixiu Watch หากท่านใดสนใจสอบถามข้อมูลนาฬิกาเพิ่มเติม หรือว่าต้องการซื้อหรือขายนาฬิกาให้กับเรา สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่แฟนเพจ Facebook Instagram เว็บไซต์ หรือว่า Line Official จากลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยครับผม วันนี้เรามาอยู่กับ IWC Portuguese ในรหัส ห้าศูนย์สามห้าศูนย์สอง ครับ ซึ่งตัวนี้ถือว่าเป็นโปรตุเกสที่เป็นลายการผลิตของตัว IWC Portugieser Seven Day ครับ ซึ่งตัวนี้เขาจะผลิตออกมาเพียงแค่ สอง ฟังก์ชันครับ ซึ่งก็คือเป็นตัว Date แล้วก็เป็นตัว Perpetual Calendar ครับ ซึ่งในปี สองพันสิบห้า เนี่ยเขามีการเปิดตัวขึ้นมาเพิ่มอีกตัวหนึ่งครับ ซึ่งก็คือเป็นตัว Annual Calendar ก็คือตัวนี้ครับ ในรหัส ห้าศูนย์สามห้า ครับผม ตัวนี้มีความกว้างอยู่ที่ สี่สิบสี่ มิลลิเมตรครับ ความยาวจากขาถึงขาอยู่ที่ ห้าสิบสอง มิลลิเมตรครับ ตัวเรือนทำออกมาอยู่ที่ สิบห้า มิลลิเมตรครับ ซึ่งถือว่าตัวนี้ออกทำ sizing ออกมาได้ดี แล้วก็ IWC Portugieser เนี่ย คือจริงๆเขาเก็บเอกลักษณ์ของตัวเองดีมาก เพราะว่าแต่เดิมเนี่ยเขาเป็นนาฬิกาที่โดนพัฒนามาจากนาฬิกาพก เพราะฉะนั้นตัวเรือนเขาจะ keep ความกลมมนตรงเนี้ยไว้ได้อย่างดีครับ แล้วก็ตัวขาของเขาเนี่ยมาเพิ่มมาเพิ่มอยู่ในช่วงปี หนึ่งพันหกร้อย ซึ่งตัวแบรนด์เขาเนี่ยอยู่ติดของฝั่งเยอรมัน เพราะฉะนั้นเขาจะได้รับอิทธิพลมาจากฝั่งบาวเฮาส์ค่อนข้างเยอะ ซึ่งตัวขาของตัวเรือนเนี่ยจะมีลักษณะคล้ายกับคาราทาวาในปี หนึ่งพันหกร้อย ครับผม ซึ่งตัวเนี้ยในตัวรุ่นใหม่เขาก็ยังเก็บเอกลักษณ์เหมือนเดิม แต่ว่าเพิ่มเติมของเขาเนี่ยเขาจะมาใช้เป็นกระจก ที่ไม่เหมือนกับตัวรุ่น ห้าศูนย์ศูนย์หนึ่ง ตัวนี้ก็จะจะมีความมนของกระจกมากขึ้น ซึ่งความมนของกระจกเนี่ยครับจะมารับกับขอบ bezel ที่เป็นขอบเบา แล้วก็ตัวเรือนที่มีการ ตัดกันระหว่างตัวลายขัดด้านซาตินด้านข้าง และตัวขัดเงาตรงเนี้ยค่อนข้างสวย ทำให้เวลาใส่ขึ้นข้อแล้วนะส่วนตัวโอ๊ตมองว่ามีความใส่แล้วมีความใส่ง่ายมากกว่าตัว ห้าศูนย์ศูนย์หนึ่ง ตัวเก่าครับผม ข้อมือโอ๊ตอยู่ที่ หกจุดสอง นิ้วครับ ตัวนี้โอ๊ตเชื่อว่าเป็นไซส์สุดท้ายที่โอ๊ตใส่ได้ละ คือถ้าเกิดเป็นไซส์ไซส์ สี่สิบห้า มิล ข้อมือ หกจุดสอง นิ้วเนี่ยก็จะใส่ไม่สวยครับผม ซึ่งสำหรับพี่ที่ข้อมือเล็กกว่าโอ๊ตเนี่ยจริงๆโอ๊ตอาจจะอาจจะแนะนำให้ลองขึ้นข้อก่อนซื้อครับ แล้วก็ถ้าเกิดสมมุติว่าใส่ไม่ได้จริงๆ โอ๊ตแนะนำ Choice เป็นตัว สามเจ็ดหนึ่งสี่ หรือว่าเป็นตัว สามเจ็ดหนึ่งหก ซึ่งเป็นรุ่นใหม่กว่านะของ Portuguese Chronograph จะใส่ขึ้นข้อได้ง่ายกว่าครับ ส่วนข้อมือใหญ่กว่าโอ๊ตเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยใส่สวยแน่นอนครับเรื่องนี้ เพราะว่าด้วย sizing แล้วเนี่ยข้อมือโอ๊ต หกจุดสอง โอ๊ตยังใส่ได้ แล้วก็ความหนาของตัวเรือนเขาอยู่ที่ สิบห้า มิลลิเมตร ซึ่งจริงๆหนากว่า Sea Dweller แค่มิลเดียวครับ เพราะฉะนั้นใส่ได้แน่นอนครับตัวนี้ เรามาดูบริเวณหน้าปัดครับ หน้าปัดของตัวนี้เนี่ยจะเป็นการขัดลาย Blue Sunburst แล้วก็ลงแลกเกอร์ครับผม ตีเส้นทับด้วยขอบรางรถไฟเป็นเอกลักษณ์เลย แล้วก็ตรงเนี้ยเราจะสังเกตว่าเข็มยาวของตัวโปรตุเกสเนี่ยจะต้องมารับอยู่ที่ตัวขอบรางรถไฟพอดี ซึ่งทำให้เราอ่านสเกลของหลักวินาทีเนี่ย เอ้ย ของหลักนาทีเนี่ยได้ง่ายขึ้นครับ ตัวหลักเป็นหลักเป็นตัวเลขอาราบิกแนวตั้งทั้งหมดครับ ไม่มีการ array ที่ทำให้ตัวเลขเฉียงครับ เพราะว่าการตั้งตรงแบบนี้จะทำให้เราอ่านตัวเลขได้ง่ายขึ้นกว่า วงซ้ายจะเป็นเข็มวินาทีครับ วงขวาจะเป็นเข็ม power reserve ครับผม ตัวด้านบนจะเพิ่มขึ้นมาเป็นตัวเดือน วันที่แล้วก็วันครับ แล้วก็ฟังก์ชันของ IWC เราจะทั้งตัว Annual Calendar แล้วก็ตัว Perpetual Calendar เนี่ยจะมีเอกลักษณ์ที่ไม่เหมือนกับแบรนด์อย่างฝั่งสวิตเต็มๆ อย่างพวก Patek Philippe ครับ พวก Annual Calendar ของ IWC เนี่ยจะเป็น per- เอ่อเป็น Complete Perpetual Calendar แล้วก็เป็น Complete Annual Calendar ครับ ตัวเรือนเขาจะไม่มีปุ่ม Pusher ปกติแล้ว Patek Philippe เนี่ยก็จะมีปุ่มแยกที่ใช้ตั้งวันเดือน แล้วก็วันที่ครับ แต่ว่า IWC เนี่ยเขาจะดีไซน์ออกมาเพื่อให้ตัวเรือน clean แล้วก็สามารถตั้งวันและวันที่ได้ด้วยปุ่มของเม็ดมะยมเพียงแค่จุดเดียวครับผม ซึ่งตัวนี้ในจังหวะแรกเนี่ยเขาหมุนลงก็จะกลายเป็นปรับวันที่ครับ แล้วก็หมุนขึ้นจะเป็นปรับวันครับผม ส่วนเดือนเราจะเป็นที่จะต้องหมุนตัววันไปเรื่อยๆจนครบเดือนครับ โอเค เรามาดูที่เครื่องกันครับ เครื่องตัวนี้จะเป็นเครื่อง ห้าสองแปดห้าศูนย์ ครับ ซึ่งเป็นเครื่องใหม่ เป็นเครื่องรุ่นใหม่แล้วที่มีการปรับเปลี่ยนเฟืองจากเดิมเนี่ยที่ใช้เป็นทองแดงนะครับ ตัวนี้เขาจะเปลี่ยนขึ้นมาเป็นตัวเซรามิก ซึ่งทำให้นาฬิกาตัวเฟืองตัวนี้มีอายุการใช้งานที่นานขึ้น แล้วก็มีความสามารถในการเก็บพลังงานที่ดีขึ้นด้วย เพราะว่าความแข็งของมันสามารถดันดันกระปุกลานได้ง่ายกว่าเดิม แล้วก็เครื่องพาราตันนะครับ จริงๆมันโดนพัฒนาออกมาขึ้นมาในช่วงปีพัน พันห้าร้อยถึงปีพันหกร้อยครับ ซึ่งในช่วงนั้นเนี่ยเครื่องโรเตอร์เขาปกติแล้วจะขึ้นลานได้จากแค่ฝั่งเดียว แต่ว่าพาราตันออกมาก็คือแก้ปัญหาจุดนี้ครับ มันทำให้สามารถเครื่องออโต้เนี่ยสามารถขึ้นลานได้สองฝั่ง โดยเฉพาะตัวนี้ครับ IWC Portugieser Seven Day เนี่ยเขาจำเป็นที่ต้องใช้เครื่องพาราตันเนี่ยเพราะว่าเขามีกระปุกลานถึงสองตัวครับ หรือว่าที่เรียกว่า Twin Barrel ซึ่งตัวเนี้ยเครื่องพาราตันจะสามารถขึ้นลานได้สองฝั่ง ซึ่งทำให้กระปุกลานสองตัวนี้เต็มได้อย่างรวดเร็วครับผม การทำการทำงานของตัวเครื่องในเครื่องรุ่นใหม่ตัวนี้ทำออกมาได้ค่อนข้างดีครับ ลายทั้งลาย strip de Geneva แล้วก็ลายส่วนบริเวณที่เป็นยิงทราย แล้วก็ตัวโลโก้ IWC ที่เป็นทองคำเนี่ยสามารถทำออกมาได้สวยงามมากครับ ในส่วนของตัวแท่นเครื่องด้านล่างยังใช้เป็นลาย pearlette เหมือนเดิมครับ แล้วก็น็อตทุกชิ้น แล้วก็ตัวชิ้นที่เป็น bridge ของตัวจักรกรอกนะครับเขาก็จะเป็นการขัดลายแบบ black polish ทั้งหมดครับ ซึ่งก็ทำได้ออกมาได้อย่างสวยงามลงตัวมากๆครับ ตัวสายน่าจะเป็นสายหนังจระเข้ครับ เป็นสายที่ถูกผลิตขึ้นมาจากประเทศอิตาลีครับ ด้านบนจะเป็นสายจระเข้ แล้วก็ด้านล่างจะมีเป็นสายหนังวัวครับ มีการตีตา ดี บี แล้วก็มีตัวเอ่อ Made in Italy อยู่ด้านอยู่ด้านล่างครับผม ตัว buckle เนี่ยจะเป็น buckle รุ่นใหม่แล้วครับ จริงๆ buckle ตัวเนี้ยโอ๊ตค่อนข้างชอบมากกว่าตัวรุ่นเก่าที่ปั๊มแค่คำว่า IWC ครับ แต่ว่าตัวเนี้ยเขาจะมาทางชุดของโรเตอร์เลย แล้วก็ตัว IWC เนี่ยจะเป็นตัวขัดเงา ส่วนตัวเนื้อด้านล่างจะเป็นตัวลายขัดด้านเนี่ย ซึ่งรายละเอียดตรงนี้โอ๊ตว่าเวลาทำเป็น buckle จริงๆแล้วเนี่ยมีทำให้ buckle ของ IWC ดูขลัง มีความเป็นคลาสสิกขึ้นเยอะครับ แล้วก็ส่วนตัวโอ๊ตชอบ buckle ของ IWC ครับ buckle IWC Folding Buckle เนี่ยถือว่าใส่ได้สบายมาก บางทีโอ๊ตจะไม่ค่อยชอบ buckle ที่เป็นปีกผีเสื้อเท่าไหร่ เพราะว่าบางทีโอ๊ตใส่แล้วโอ๊ตรู้สึกว่าระเคืองระคายผิวครับ แต่ว่าตัวเนี้ยด้วย buckle แบบ Folding Buckle เนี่ยโอ๊ตจะมีความชอบมากกว่าครับผม สำหรับพี่ที่ต้องการหา IWC Portuguese Complication สักเรือนนะครับ จริงๆแล้วส่วนใหญ่จะมองกันที่ Perpetual Calendar แต่ว่าตัวนี้เป็นอีก choice หนึ่งที่ออกมาแล้วก็มีคนซื้อมือหนึ่งค่อนข้างเยอะ แต่ว่าคนซื้อไปแล้วขายต่อค่อนข้างน้อยครับ เพราะว่าส่วนใหญ่ใส่แล้วค่อนข้างชอบ จะเก็บเป็นเป็นคอลเลกชันแล้วก็ไม่ได้ปล่อยต่อครับผมสำหรับตัวนี้ถ้าเกิดใครต้องการอยู่เนี่ยสามารถติดต่อเข้ามาหาโอ๊ตได้ที่ เว็บไซต์ Instagram แล้วก็ Line Official จากลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยครับผมสำหรับใครที่ต้องการสอบถามข้อมูลนาฬิกาเพิ่มเติมหรือว่าต้องการซื้อหรือขายนาฬิกาให้โอ๊ตก็สามารถติดต่อเข้ามาจากลิงก์ด้านล่างนี้ได้เช่นกันครับ ขอบคุณครับ